ค่ะจ้ามีความประทับใจในสถาบันนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูนะคะ สอนอย่างเป็นมืออาชีพค่ะ แล้วก็มีความ friendly นะคะ เข้ากับนักเรียนได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ทำให้จาจ้าเนี่ยสามารถเรียนได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็เวลาเราสงสัยอะไรเนี่ยสามารถถามคุณครูได้ตลอดเลย ครูก็จะสอนสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อวีรประภาปิยชูเสถียรนะคะ ชื่อเล่นชื่อจาจ้าค่ะ อยู่กรุงเทพแล้วก็ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจาจ้าก็มาสอบต่อเล็บเจลค่ะ มีความตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ ในการสอบค่ะ เพราะว่าต้องออกแบบเล็บเจลเองค่ะ แล้วก็ทำให้แบบพอใจให้ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผลก็ออกมาดีค่ะนางแบบเนี่ยพอใจในเล็บตัวเองมากๆเลยค่ะ ค่ะปกตินะคะจาจ้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำเล็บเจลมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะลองทำให้ตัวเองบ้าง แล้วก็ทำให้คนที่รู้จักค่ะ แล้วก็อนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากจะเปิดร้านทำเล็บเอง ก็เลยเลือกเป็นคอร์สนี้ค่ะ เป็นคอร์สเล็บเจลค่ะ ค่ะสำหรับคอร์สที่จ้าลงเรียนนะคะจ้าเนี่ยได้เปรียบเทียบกับหลายสถาบันเลยค่ะ จนมาลงจนตกลงปลงใจนะคะมาเรียนที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่ ที บี ซี นะคะมีคอร์สที่สอนได้ครบครันเลยค่ะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่จ้าจ้าได้เรียนที่นี่นะคะจ้ามีความประทับใจในสถาบันนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูนะคะ สอนอย่างเป็นมืออาชีพค่ะ แล้วก็มีความ friendly นะคะ เข้ากับนักเรียนได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ทำให้จาจ้าเนี่ยสามารถเรียนได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็เวลาเราสงสัยอะไรเนี่ยสามารถถามคุณครูได้ตลอดเลย ครูก็จะสอนสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ แล้วก็นอกจากเรื่องของคุณครูเนี่ยยังได้เพื่อนๆในคลาสเนี่ยไปซื้อของด้วยกันเวลาเราเรียนทำเล็บใช่ไหมคะเราจะอยากซื้อนู่นซื้อนี่ตลอดเลยค่ะเพราะว่าเวลาทำเล็บเนี่ยมันจะน่ารักใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆค่ะ แล้วก็ชวนกันทำเล็บใหม่ๆแปลกๆใช่ไหมคะทีนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับการเรียนมากขึ้นค่ะ เรื่องความสวยงามเลือก ที บี ซี นะคะ